พอจะแนะนำได้ไหมครับวัวที่ให้นมยี่ห้อไหนที่พี่ใช้อยู่ครับ ก็เป็นวัวให้นมอาหารข้น
ก็ถ้าเป็นแม่แม่ที่ให้นมลูกผมก็จะเอาของ ซี พี อาหาร
ท่านครับมื้อนี้ก็พบเจอกับช่องบ่าวอั๋น Channel อีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชม คอกเอ่อวัวเอ่อบราห์มันพันธุ์แท้เลือดร้อยนะครับเป็นวัวเป็นฟาร์มที่ว่าเพิ่นเน้นวัวสายประกวดแล้วก็มาเบิ่งในการบริหารการจัดการฟาร์มของเพิ่นเพิ่นสิ จนถึงมาฮอดทุกมื้อนี้มีวัวประมาณเลือดร้อยเกือบรวมๆยี่สิบตัวยี่สิบกว่าตัวเลยครับก็มาเบิ่งแนวทางของเพิ่นว่าจนมาถึงปัจจุบันนี้เพิ่นเลี้ยงมาแนวทางในแบบใดในการ breed ในการเรื่องการ จัดการต้นทุนเรื่องในเรื่องของอาหารนะครับ ก็ก่อนไปรับชมก็ฝากติดตามช่องบ่าวอั๋น Channel นะครับ ผู้ใดสิโปรโมทฟาร์มหรือขายวัวควายทุกอย่าง ติดต่อเข้ามาได้ที่ Fan page บ่าวอั๋น Channel ตามติดชีวิตคนรักวัวควายแล้วก็ ไอ ดี ไลน์อันหกศูนย์สี่ เอ ยู เอ็น หกศูนย์สี่ หรือว่า ช่องทางอื่นๆนะครับสีลงไว้ใต้คลิปอีกที่นึงครับ ไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับสวัสดีครับพี่พิรมครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผมก็พิรมศรีคงจันทร์เจ้าของ เอส เค ซี ครับ
ครับ
ก็เลี้ยงบราห์มันพันธุ์แท้เลือดร้อย
ครับพิกัดตรงนี้อยู่ที่
อ่าอยู่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ครับครับพี่ฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่
ก็เบอร์โทรผมศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า หก สอง สี่ หก หนึ่งครับ
ครับอ่าปัจจุบันเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับพี่
ผมเริ่มเลี้ยงวัวตั้งแต่ลูกผสมนะ
ค่ะ
วัวไล่ทุ่งตอนนั้นทำงานด้วย
อ่า ครับ
แล้วก็เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริม
ครับ
ก็ มันเลี้ยง ก็ไล่ไล่ไปแปลงเอาไฟไปล้อม
อืม
อย่างนี้แหละ
จุดเริ่มต้นก็เป็นพนักงานประจำแล้วก็อยากมีอาชีพเสริมรองรับ
ใช่ ใช่ครับผมเป็นพนักงานประจำ
อ่าแล้วก็ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณกี่ปีแล้วพี่
จากวันนั้นก็น่าจะยี่สิบปีได้ละอ่า
อ่ารวมๆยี่สิบปีรวมลูกผสมด้วยอ่า
ใช่รวมลูกผสมด้วย
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเรื่องของพันธุ์แท้นี่ประมาณกี่ปีแล้วพี่
พันธุ์แท้นี่ก็น่าจะสิบกว่าปีได้นะครับ
อ่าสิบกว่าปีได้แล้วจุดหักเหที่พี่หันมาชอบพันธุ์แท้นี่คืออะไรพี่
ครับ ก็คือลูกผสมมันเลี้ยงมากมันก็เหนื่อยเนาะ
อืม
เลี้ยงมากเหนื่อยแล้วก็กินเหมือนเหมือนกัน
อ่ากินเท่ากัน
ใช่กินเท่ากัน
แต่เวลาเราขายนี่เลือดร้อยพันธุ์แท้จะชื่นใจกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ อ่าเวลาขายนี่เลือดร้อยก็ ราคาดีแล้วก็มีใบเพชรชัดเจนดีครับผม
อืมมีที่ไปที่มาชัดเจนดีนะครับราคาก็
ครับ
ราคามันจะจะไม่สวิงมากใช่ไหมพี่
อ่าราคามันไม่สวิงมากครับผมเพราะมันมีราคามาตรฐานของมันอยู่
อ่าครับ อ่ามันมีราคามาตรฐานของมันอยู่แล้วสำหรับเอ่อเลือดร้อยพันธุ์แท้ใช่ไหมพี่
ครับ
อ่าครับ ในการเลี้ยงวัวแต่ละแต่ละรุ่นเนี่ย พี่พี่มีแนวทางในการบีดวัวยังไงครับจะดูอะไรเป็นหลัก
ก็ดูว่าแม่พันธุ์ของเรามันขาดอะไรแล้วก็ไปหาน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ตัวที่ว่ามันจะมาเติมเต็มในจุดของ
อื ม อืมเติมเต็มในส่วนที่เราต้องการใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับ
อ๋อครับแล้วน้ำเชื้อนี่แต่ละแต่ละที่นี่พี่ใช้บริการเอ่อของ โซนไหนซะเป็นส่วนใหญ่พี่
น้ำเชื้อก็เริ่มแรกเลยมันมันมีคนขายน้อยเนาะตอนเริ่มแรกๆก็จะมีพรชัยอินเตอร์เทรดที่ขายเป็นเจ้าหลักๆอยู่
อืมครับ อ่า ครับ
พอมาตอนหลังก็น่าจะมี เอส จี ที่เขาทำ ทำขึ้นมาเป็นทั้งขายน้ำเชื้อทั้งวัวนำเข้าอะไรประมาณเนี้ย
อ่าครับ อ่าครับ
ผมก็จะเลือกใช้ดูครับตัวไหนตัวที่ถูกใจก็จะซื้อมาเก็บไว้เพราะเรามีถังแช่เองเนาะ
อืม ก็ซื้อมาเก็บไว้แล้วก็ เราใช้พี่ผสมเองหรือว่าใช้หมอ
อ่าใช้หมอครับใช้หมอ
พี่ใช้พี่บอยใช่ไหมอ่า
จ้าหมอใช้บอยบาร์มัน
อ่าตอนนี้ก็ฟาร์ม เอส เค ซี ก็เอ่อใช้บริการพี่บอยพี่บอยดูแลอยู่นะครับ
ครับ
อ่าครับ เอ่อแล้วก็ใน วัวยี่สิบตัวนี่พี่ใช้แปลงหญ้าแปลงหญ้ามีอะไรบ้างพี่แปลงหญ้า
แปลงหญ้าของผมก็เป็นมีทั้งหญ้าขนแล้วก็หญ้าแพงโกล่าครับผมมีมี
ครับ
ที่แปลงหญ้าอยู่ประมาณห้าไร่
แปลงหญ้าห้าไร่อ่า
อ่าใช้ใช้ตัดให้กิน
อ่าในการบริหารการจัดการเรื่องอ่าอาหารเนี่ยก็คือเพียงพอใช่ไหมพี่ไม่มีขาดไม่เกิน
ใช่อาหารผมก็ให้กินถึงราคามันจะ drop ลงแต่เรามาเลี้ยงวัวผอมคิดว่ามันมันไม่สวยไม่ถูกตา
อ่าครับ
ยังไงก็ต้องมีอาหารข้นให้มันนิดหน่อย
อ่าก็มีหลักๆก็จะมีหญ้าสดใช่ไหมพี่
ใช่หญ้าสด
หญ้าสดอาหารข้น
ใช่
แล้วก็มีพวกอ่าข้าวโพด
อ่ามีมีลำข้าวโพดครับผมใช่ลำข้าวโพดใช้เลี้ยงแม่พันธุ์
อ๋อเป็นลำข้าวโพดใช่ไหมพี่ อืม แปลงหญ้าห้าไร่อาหารข้นนี่พี่ให้กินยังไงพี่ให้กินเฉพาะแม่หรือว่าให้กินทุกตัวเลย
อาหารข้นถ้าเป็นแม่พันธุ์ผมใช้ ลำข้าวโพดนะ
ครับ
ก็ตัวละประมาณเช้ากิโลบ่ายกิโล
ครับ
ประมาณเนี้ยเช้าเย็น
อืมพอจะแนะนำได้ไหมครับวัวที่ให้นมยี่ห้อไหนที่พี่ใช้อยู่ครับ ก็เป็นวัวให้นมอาหารข้น
ก็ถ้าเป็น แม่แม่ที่ให้นมลูกผมก็จะเอาของ ซี พี อาหารเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับผม
อ๋อ ซี พี ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
อ่า ซี พี อาหารยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม <laughs> เราเราพูดคุยไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนอาหาร ต้นทุนอาหารนี่แบบ อาหารข้นเดือนหนึ่งใช้ใช้กี่ลูกพี่
อาหารข้นก็เดือนหนึ่งฝุ่นข้าวโพดประมาณยี่สิบลูก
ยี่สิบลูกขุนข้าวโพดยี่สิบลูก
อ่าใช่
เราเป็นอาหารข้นพวกเอ่อแม่วัวให้นมใช่ไหมพี่
อ่าแม่แม่วัวให้นมนี่เราจะให้อาหารยี่ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็จะให้แค่ประมาณสามเดือน
อืมให้ประมาณสามเดือนหมายถึงให้ตอนให้เขาให้ลูกวัวจะเกิดจนถึงสามเดือนใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ อ่าใช่ใช่ตั้งวัวแรกเกิดถึงสามเดือนแล้วก็จะหยุดให้ละ
อ๋อ อ่าครับผม ก็ต้นทุนแต่ละเดือนก็มันอยู่ที่ อ่า อยู่ที่เราเอ่อจัดการใช่ไหมพี่พอเราพอ
ใช่ครับผมอยู่ที่เราจัดการ
อืม
ถ้ามีหญ้ามีหญ้ามีหญ้าสดที่เพียงพอเราก็ไม่ต้องเน้นอาหาร
ครับ
อาหารข้นอย่างรำข้าวโพดเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้
อ่าครับ สำหรับการเลี้ยงวัวของพี่ ในการ ขอแบบ ขอฟังเป็นแบบเออให้แรงบันดาลใจสำหรับคนอยากเลี้ยงเลือดร้อยพันธุ์แท้หน่อยครับพี่ว่า เอ่อในการเลี้ยงวัวบริหารการจัดการแต่ละปีเนี่ย กำไรสุทธิแต่ละปีเนี่ยเราพอจะบอกตัวเลขได้ไหม
คือเลี้ยงวัวถ้าจะให้มันมีกำไรมันต้องดูจากต้นทุนเนาะ
ครับ
ถ้าเรามีแปลงหญ้ามีหญ้าให้มันกินเพียงพอเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออาหารข้น
ครับ
ถ้าเราไม่มีแปลงหญ้าเนี่ยมันส่วนมากก็มันจะไปลงทุนอยู่ที่อาหารข้นซะซะ
อ่าต้นทุนเราไปอยู่ฝั่งตรงนั้นซะส่วนใหญ่
ใช่ ถ้าเราลดต้นทุนได้นะมันก็คือกำไรของเรา
อ่าครับ
แล้วก็มือใหม่ๆนี่ถ้าเกิดแบบว่าแม่พันธุ์นี่เราก็ ค่อยๆค่อยๆเก็บสะสมไป
อืมครับ
ไม่ต้องไป เอาเวอร์แบบซื้อแบบแพงมากอย่างตัว
อ่าครับ อ่า เอาที่เราพอไหวแล้วก็ดูแลจัดการได้
อ่า เอาที่เราพอไหว พันธุกรรมมันก็มันเราเอามาพัฒนาเอาเนาะ
ครับ
ค่อยๆอย่าง เอ เค ซี นี่ก็เริ่มจากวัวไล่ทุ่งมาเหมือนกัน
อืมอืมครับ
แล้วก็ค่อยๆขยับขยายมาเป็นเลือดร้อย
ครับ อืมครับ แล้วก็ ปีปีหนึ่งเนี่ยสมมุติ เอ่อของพี่ตั้งมีการตั้งเป้าไหมว่าเราเราจะขายเฉพาะลูกวัวหรือว่าวัวติดท้องไปด้วยอย่างเงี้ย
ก็ ผมมันมีคนงานด้วยเนาะมันบางทีมันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วยก็
อ่า ใช่ครับ อ่า
อ่าอย่างใครถูกใจแม่ที่มันติดท้องเราก็เราก็แบ่ง
ครับ
แล้วก็ เราก็ขายลูกวัวด้วย
อ่าครับ
อ่าลูกวัวเราก็เปิดด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ทำประกวดคู่กันไปเลย
ก็ ก็มีกำไรทุกๆปีใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมมีกำไร
ก็ น่าจะ หลักหลักล้านอยู่ใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่
อ่าครับก็ สำหรับเป็นฟังเป็นแรงบันดาลใจในการเลี้ยงวัวอ่าเลือดร้อยพันธุ์แท้ว่าความต่างในการเลี้ยงลูกผสมหรือว่าเลือดเลือดร้อยมันต่างกันยังไงแต่ว่า
ใช่ครับ อ่า
สุดสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่กำลังเราอยู่ที่กำลังเราด้วยอยู่ที่ความพอใจในการเลี้ยงวัวอ่า
ใช่ใช่กำลังเรา อย่าไปฮิตตามกระแสแล้วกันอ่า
อ่าใช่ครับ ใหม่ๆเราอาจจะเลี้ยงเลือดผสมแล้วค่อยต่อยอดพัฒนาไปแล้วก็อาจจะ
อ่า
อ่าขายออกแล้วนำเลือดร้อยเข้ามาอ่า
ใช่ครับ
ก็เป็นการต่อยอดฟาร์มต่อๆไปเนาะพี่
อ่า ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะให้พี่แนะนำแต่ละตัวด้วยมีโปรไฟล์แต่ละตัวยังไงบ้างอ่ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับครับพี่น้อง ตัวนี้ทั้งหมดนี้เป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใน ในแปลงนี่จะเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมด
อ่าตัวนี้สายไหนพี่ตัวนี้อย่างตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นเป็นลูกโบโกต้าเหมือนกัน
ลูกโบโกต้า
อ่า
อ่า
สายแม่ก็เป็น อ่า สี่สิบทับศูนย์โพเจนี่เป็นพี่ตัวขาวตัวนั้น
อ่า ตัวตัวเมื่อกี้ใช่ไหมที่เปิดราคาไปอ่าตัวนี้ให้ให้ให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับ
อ่าใช่ใช่ครับผม ตัวนี้เป็นวัวสาวที่กำลังท้องอยู่ครับ
อ๋อกำลังท้องประมาณกี่เดือนพี่
อ่า ท้องประมาณห้าเดือนแล้วครับ
อ่าห้าเดือนก็ในคอกนี้ก็เป็นวัวทำท้องไม่ได้เปิดราคาเนาะพี่เนาะ
อ่าก็ถ้าสนใจก็มาดูได้ครับอืมมามามาดูได้
อ่ามาดูได้มาคุยกับพี่เขาได้ครับอ่า ตัวนี้แหละพี่
ตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกสามแปดศูนย์ วี แปด สามแปดศูนย์
อ่า วีแปดสามแปดศูนย์
ครับ
อ่าให้ให้ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ให้ลูกมาสองตัว
ให้ลูกมาสองตัว
ใช่ครับ
อันนี้อ่าตั้งท้องไหมครับเนี่ย
อ่าตัวนี้ผสมไปแล้วรอตรวจท้องอ่ารอตรวจท้อง
รอผ่านรอบ อ่ารอตรวจท้องอีกทีหนึ่ง
ครับ
ส่งไปแล้วอ่ามาดูอีกตัวนี้ เอส เค ซี ศูนย์สองสี่
อ่าตัวนี้เป็นลูก เอส จี ตองหนึ่งครับ
อ่าเป็นลูก เอส จี ตองหนึ่งใช่ไหมพี่
อ่า ครับวันนี้เพิ่งคลอดลูก
ตัวนี้ อ่า
คลอดลูกเนี่ยลูกตัวนี้
อ่าตัวนี้ใช่ไหมครับลูกเขาอืม
ใช่ครับลูกตัวนี้เป็นลูก
ตัวนี้ลูกของใครครับเนี่ยผสมตัวไหนไว้
อ่า เอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่ง
อ่าเป็นแปดสองห้าทับหนึ่ง
ครับ
ดูครับอันนี้น่าจะไม่ถึงเดือนมั้งพี่เนี่ย
ยังยัง
กี่วัน <laughs> เพิ่งเพาะ
เพิ่งเพิ่งจะได้สองอาทิตย์นะมั้งนี่
อ่าสองอาทิตย์อ่าเดี๋ยวครับ
ครับ
ท้ายยกเออมาแล้ว
อ่า
อ่าสายของ เอสจีตองหนึ่ง
ตัวนี้น้ำหนักแรกคลอดดีมากออกมาแบบคลอดเองเลย
อืม
<laughs> ง่ายๆเลย
ครับตัวนี้ให้ลูก
แล้วแม่เขาเป็นหัวนมที่แบบเล็กมากเต้านมใหญ่แต่
อืม เต้านมใหญ่หัวนมเล็ก
ใช่ครับลูกกินง่าย
อืมถ้าถ้าเป็นวัวที่ให้ให้ให้หัวนมเล็กๆนี่ ควรจะเป็นสายไหนพี่สายที่เราจะผสม
มันมันบางทีแม่แม่ของพ่อพันธุ์เราก็ไม่รู้เนาะ
อืมครับ
อันนั้นเราไปกำหนดไม่ได้แต่นี่แม่พันธุ์ผมสร้างขึ้นมาเองผมก็รู้ว่าแม่ไหนที่มันหัวนมเล็กๆผมก็เลยเก็บไว้
อืม อ๋อ ครับครับหัวนมเล็กจะจะจะข้อดีก็คือเวลาวัวคลอดใหม่เขาจะดูดได้
อ่า ใช่ใช่เวลามันลูกมันเพิ่มเพิ่งยืนไม่แข็งแรงเนี่ย
ได้ได้ดีใช่ไหมพี่ อืม
มันมาไซส์ไซส์ไซส์มันก็หัวนมเล็กมันก็เข้าปากง่ายถ้าเป็นหัวนมใหญ่เหมือน
อืม
<laughs> อ่าฮินดูบาซินนั่นโห
อ่าครับ
หัวนมเท่าแขนอย่างนั้นต้องรีด
ลูกก็กินนมไม่ได้อีก
ใช่ต้องรีดใส่ขวดอีกลำบาก
อ่า อ่าครับ มาดูอีกตัวครับ เอส เค ซี ศูนย์หนึ่งเจ็ด อ่าตัวนี้สวยมากเลยครับเนี่ย
ครับผมตัวนี้ก็ทำวัวเป็นเป็นวัวประกวดของ เอ เค ซี ทำจนเต็มอายุเลย
ตัวนี้ให้ลูกมากี่ตัวแล้วพี่เนี่ย
ตัวนี้ให้ลูกมาสองตัวตัวที่สามคาท้อง
อ่าตัวที่สามกำลังตั้งท้องอยู่นะครับตั้งท้องของตัวไหนครับ
ใช่ครับผม ตัวนี้ตั้งท้องของอาปาเช่ห้าทับสิบห้า
อ่าตั้งท้องอาปาเช่ตัวนี้เอ่อแม่เขาเนี่ยเป็นสายไหนพี่
แม่เขาเป็นลูกลอฟอร์ดเนาะ
ลูกลอฟอร์ดใช่ไหมครับ
อ่าแม่เขาเป็นวัวเทาแล้วผมมาใส่
อืม
มาใส่วัวแดง
อืม ตัวนี้ก็ท้องท้องท้องได้กี่เดือนแล้วนะพี่
ตัวนี้ท้องได้ หกเดือนแล้วหกเดือน
อ่าหกเดือน
เป็นลูกอ่าวิสกี้เนี่ยตัวเนี้ยตัวแม่
วิสกี้ เอ่อทั้งหมดเนี่ยผมว่าผมผมชอบตัวนี้พี่
ตัวไหนครับ
นี่นี่ตัวนี้เลย นี่ผมชอบตัวนี้เนี่ย ทรงวัวเนี่ยผมชอบเลยเนี่ย
อ๋อ <laughs> ลูกเอจีตองหนึ่ง อ๋อนี่ใช่ไหม
นี่ครับ
เนี่ยเนี่ยตัวตัวนี้เป็นลูกอ่าวินเชสเตอร์
นี่ สุดยอดเลยอ่ะตัวนี้
เคยได้รองแกรนแชมป์
ตัวนี้มีตัวนี้มีถ้วยใช่ไหมพี่
ใช่มีถ้วย อ่า Reserve Grand งานบุรีรัมย์ปีหนึ่งเจ็ด
ลำตัว smooth กล้ามเนื้อทุกอย่างเลยเหลี่ยมตัวอะไรได้หมดหน้าก็สวย นะครับ จ่ายลูกให้ลูกกี่ตัวแล้วพี่ตัวนี้
อ่าตัวที่ห้าขาท้อง
ตัวที่ห้าคาท้อง พี่พอจะบอกราคาคร่าวๆเลยได้ไหมพี่อย่างตัวยกตัวอย่างเนี้ยวัวท้องอ่าลูกตัวที่สี่ตัวที่ห้าเนี่ย เกณฑ์ราคามันมันค่อนข้างสูงไหมพี่
มันถ้าแม่พันธุ์ตัวที่มันจ่ายลูกแบบว่าสามารถเดินสนามประกวดได้เนาะแล้วก็มีรางวัลติดไม้ติดมือเงี้ยมันก็ราคาน่าจะค่อนข้างจะ
ครับ อ่า
ที่อื่นเขาขายกันเป็นล้านแต่ผมมามาที่
อ่า
เอ เค ซี ไม่ถึงแน่นอน
อ่าครับตัวนี้มีถ้วยใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่ Reserve Grand
สนามไหนครับ
นี่อ่ะนี่นี่ก็ลูกเขาแล้วเนี่ย
ตัวนี้ก็ลูกเขาใช่ไหมครับ
ใช่ตัวนี้ลูกเขา แล้วก็ตัวนู้นลูกเขา
อ๋อ
ลูกจะเดินสนามทุกตัว
อ๋อครับตัวโน้นตัวที่อยู่ไกลๆนะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม มีตัวไหนที่มี ถ้วยรางวัลติดติดไม้ติดมือบ้างอีกพี่
ก็มีตัวนี้ก็ได้งานที่สุราษฎร์มาตัวนี้ก็
ครับ
Reserve รางวัลสูงใหญ่สูงหน่อยก็คือ Reserve Grand ปีหนึ่งเจ็ดที่งานบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ใช่ไหมพี่สนามบุรีรัมย์
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็มีตัวไหนอีกไหมพี่
ตัว นอกนั้นก็ยังเป็นวัวที่แบบยังเดินเดินบ้างไม่ได้เดินบ้างก็
อ่าเดินบ้างไม่ได้เดินแต่ตัวนี้เนี่ยก็คือ รางวัลใหญ่ที่สุดในฟาร์มของเราแล้ว
อ่าใช่ครับผม
จากสนามเอ่อบุรีรัมย์
ใช่
สวยมากเลยผมยังชอบตัวนี้มากเลย ตัวนั้นก็สวยพี่ อ่าครับ ก็วันนี้ก็ เป็นคลิปแนะนำอ่าพอคร่าวๆให้พี่น้องท่านใดพี่น้องชาววัวท่านใดที่สนใจก็เข้ามาเยี่ยมมาชมกับพี่พี่ลมได้ครับที่ บ้านโพฉะเชิงเทราที่ เอส เค ซี Farm ศรีคงจันทร์ฟาร์ม จังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่พี่ลมมากนะครับสำหรับข้อมูล
ครับ
การให้ข้อมูลต่างๆนานานะครับแล้วก็ท่านท่านใดสนใจที่เลี้ยงวัวหรือว่าอยากขอคำแนะนำคำปรึกษาก็สามารถ โทรมาสอบถามพี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมการติดตาม เอส เค ซี Farm แล้วก็บ่าวอั๋น Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ